แต่ถ้าเต้ไม่ได้เป็นก็ต้องเป็นคุณฟุกแต่เจมบอกว่าคุณฟุกไม่ได้เป็น
คุณเอกอยู่ในเหตุการณ์2ครั้งติดนี่ผมเปิดใหม่หรือยังเนี่ย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม
เฮ้ยแป๊บนึงพี่ขอเรื่องหมวกก่อนไกด์
แล้วคือพี่ฟุกอะ
คุณฟุก
อาบน้
สวัสดีครับจานใหญ่
เฮ้ยจานใหญ่ตัวจริงมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห มาแบบเงียบๆไม่เปิดไม่อยากจะคุยกับพวกเราใช่ไหม
สวัสดีครับพี่ฟุกสวัสดีครับ
ตีป๊อปสวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณฟวย
พี่ฟุกทำไมไม่คุยกับพวกเรา
คุณฟุกไม่เปิด
ดังแล้วยิงเฉยเลย
เอาฮัลโหลนี่มึงไม่ได้เปิดไมค์เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีใครคุยกับกูบ้างเนี่ยฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยฮะ
สุดอันนี้สองอ่ะพี่เบส
อันนี้เดี๋ยวเล่นก่อนนะกล้าน่าจะมา5 ทุ่มครึ่งเรา
โอเค
มันมีเกมอะไรที่สำคัญกว่าเพื่อนพ้องไม่เข้าใจ
พี่ลองถามพี่กายดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไก่อะไก่
แค่หิวไก่
กีตาร์ฮีโร่
ผมเกกา
สวย
เฮ้ย
อุ้ยมันจะนานไปไหมเนี่ย เฮ้ย ไปละเจอกัน อัปโหลดไฟล์ส่งไง
เดี๋ยวเอ้า
ชิบหายและ cheer up เราตาย
อ้าวไม่ใช่เราแล้วพี่เบส
บอกว่าอยากฆ่าพี่ฟุกอยากฆ่าน้องพี
ยังพี่ยังอยู่
คุณฟุกผมถามจริง
ครับคุยว่าไง
ตอนคุณฟุกยืนอยู่หน้าท่อตรงนั้นมันกดดาวน์โหลดได้ด้วยเหรอครับคุณฟุกมันถึงเหรอ
ดูดาวน์โหลดได้ครับผมมันเขียนว่าดาวน์โหลดไฟล์ครับแล้วก็ผมมาส่งให้ <laughs> headquarter ที่ห้องแอดมินผมขอปฏิญาณตนว่าจะพูดแต่ความจริงครับ
คือเมื่อกี้ผมทิ้งขยะอยู่แบบว่าข้างล่างสุดใกล้ๆออกซิเจนเห็นพี่ฟุกพี่เอกแล้วก็น้องพีตรง second floor อ่ะเข้าใจไหมพี่ฟุก
second floor คือที่ไหน
ออกมาฆ่าน้องพีหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าคุณฟุกหรือเปล่าผมว่าคุณฟุกว่ะ
ไม่ใช่
ผมหมดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมเห็นคุณเอกอยู่กับน้องพีคนสุดท้ายครับทุกคน
ใช่
ผมเป็นพระครับดูหัวผมผมพูดแต่ความจริง
ดีเดิน
พี่เล่นตัวเองเหรอเนี่ย
เดี๋ยวผมเข้าไปดูเดี๋ยวผมเข้าไปดู
หลวงพี่ฟุกมาบิณฑบาตแถวนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือน้องแพทพี่พูดแต่ความจริงพี่ไม่กล้าโกหกหรอก
ไปเลย
คุณฟุกไม่น่ารักเลยผมบอกเลยคุณ
ไม่คุณเอกอยู่กับน้องพีคนสุดท้ายครับ
คือน้องพีเดินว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 นรอบโต๊ะยิงจิ้วจิ้วแล้วคุณฟุกก็ปาดแป้ซะเลย เนี่ยที่ผมเห็นจริง
เอฟยังรอดนะพี่เอฟเป็นยังรอดนะ
ผมกับพี่เบสมีท่าไม่ตายแล้วนะครับ
ไม่นี่ผมเป็นเหรอเนี่ยผมเริ่มงงแล้วเนี่ยโหวตใครครับเนี่ย
สแกนกันแล้ว
พี่เบสงั้นรู้แล้วเราต้องโหวตใครพี่
เอา3คนจะสแกนแล้วไม่พี่เอกก็พี่ฟุกตอนนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่แล้วผมอยู่ห้องแอดมินเมื่อกี้
ใช่เหรอใครเห็นคุณฟุกบ้างที่ห้องแอดมินนะครับ
ผมพูดความจริงครับ
ผมไม่เห็นเพราะไฟดับแล้วนะตอน
ไม่ได้ไปฝั่งนั้น
น่าจะมีคนอยู่ได้ยินเสียงแบตเตอรี่มาแค่
ไม่เห็นใครเลยเพราะไฟดับ
ฟุกไปแล้วจะเจอจะมีเสียงแบตเตอรี่ได้ไงอ่ะ เดี๋ยว
อุ้ย
แล้วทำไมของผมสองโหวตวะเนี่ย
เต้พี่จะอยู่กับเต้พี่กลัวตาเอกแน่ตอนเนี้ย
พี่เป็นคนฆ่าน้องพี
ตาเอกกลิ่นเหม็นหึงเลย
เจมดูดิเต้น่าสงสัยอ่ะ
ใช่
โอ้ตาเอกเล่นผมแล้วอุ้ยเอฟหรือว่าเอฟมันพูดน้อยนะพี่ขออยู่กับเต้ดีกว่าวะอุ้ยแต่ตาเอกแน่ๆเต้มาทำ quest ข้างขวาแล้วมีโอกาสที่เต้จะไปล่าง เฮ้ยตาเอกอีกแล้ว ผมจะไม่หยุดขาคู่นี้ของผมจะไม่หยุดวิ่งผมจะลั่นวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียว ขาคู่นี้ของผม ตัด community ผมเอง ฉันจะเป็นคนแก้เอง เฮ้ยปะเต้สัมทับ เฮ้ย เต้มันกลัวผมด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นไงมีคนตายเพิ่ม เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยกายวิ่งไปทาง รู้สึกจะ
ผมเป็นคนแก้สัญญาณที่ community ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฟุกนั้นอันนั้นผม
เจมพี่เองเจม
เห็นกายวิ่งไปทางขวา มุม
ขวาไหนขวาไหน
เชี่ยกล้องตัวไหนวะเฮีย
กี่องศากี่องศา
ไอ้กล้อง
คือมึงดูกล้องอยู่เหรอ
กูดูกล้องแล้วอยู่ๆกล้องดับไปเว้ยกูก็เลยวิ่งหนีกูกลัว
อ๋อแล้วล่าสุดคือเห็นกายไปตอน
ซ้ายบนใช่กล้องซ้ายบนกล้องซ้ายบนคือ
กล้องซ้ายบนมันคืออะไรวะ คาเฟ่อะ
ซ้ายบนมัน
MedBay
ห้อง MedBay ใช่
MedBay อ้าวตายใน MedBay เหรอ
ถ้ากายไปทางขวาก็ต้องไปอยู่ห้องเริ่มต้นน่ะสิ
คือตอนที่ผมดาวน์โหลดเสร็จอะแล้วเดินออกจากห้องไฟกายมันฉีกซ้ายไปแล้วผมไปขวา
สวยเลยทุกอย่างถูกไขแล้ว
ใช่ไหมพี่จะบอกว่าตรงนั้นตอนนั้นกายไม่ตายเหรอ
ใช่คือก่อนที่ผมจะเข้าห้องแอดมินอะกายมาเดินฉีกซ้ายออกไปผมออกขวาไปอัพโหลด
พี่เอกตอนนี้ผมมีข้อมูลที่แบบผมชัวร์มากพี่
ว่ามา
คือตอนนี้ผมพอรู้แล้วว่าใครไม่เป็นบ้างคือมีผมมีพี่เบสแล้วก็พี่ฟุก
แล้วก็น้องเต้ด้วย
พี่ฟุกด้วย
เพราะว่าพี่ฟุกเข้าไปแก้ commu จริงตาม
เห็นปะแล้วพวกเราก็ stick กัน4คนคนร้ายนั้นก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันใน4คน
คนที่อยู่ในห้องนั้น
เจมไม่เจมฟังก์ชันเกมให้เป็นประโยชน์
ฆ่าน้องพีได้คือเต้เหรอเต้ฆ่าน้องพีเหรอเต้
เจมต้องใช้ฟังก์ชันเกมให้เป็นประโยชน์
คุณเอกเกี่ยวข้องกับสองเฟสมีคุณเอกทั้งคู่
เจ
ไม่
บอก
เต้อ้าว
เนี่ยผมว่าพี่เอกแน่ๆเลยเพราะว่าเจมมาอยู่กับผมตลอดเวลาเลยพี่เฟสที่2เมื่อกี้
ผมว่าเอฟ
ห้องแอดมินนะ
จริงๆนะ
แต่เอฟอะสุด
ไม่10 วิ10 วิ
ฆาตกรมี2คนเพราะฉะนั้นพวกเราต้องรักกันไว้
ไอ้เจมกูจำไว้เลยนะ
ไปดู
กูจะไม่ปกป้องมึง
เบื่อคนเดียวกูไม่ได้โหวตมึงไอ้คน
แต่มึงไม่ปกป้องว่ากูอยู่กับมึงตลอดเวลาไอ้เจม
เฮ้ย หรือว่าอีกคนหนึ่งจะเป็นเจมส์หรอ แล้วเจมส์ก็พูดให้ตายใจอย่างนี้หรอหรือว่าน้องแพทวะน้องแพทจะต้องบ้าดีเดือดกว่านี้ หรือว่าเจมส์แค่จะพูไปเราเพื่อซื้อความโง่เขลาคนที่ดูกล้องอยู่คือตาเอก
มีใคร
ขนลุกเลยพี่ขนลุกเลยเจม
ใช่ไหม
พี่ว่าหายไปหนึ่งแล้วพี่ว่าหายไปหนึ่งแล้ว
ผมว่าเต้ไม่ได้เป็นหรอกไอ้เต้ไม่ได้เป็นนะ
มึงเพิ่งจะมาพูดตอนนี้นะไอ้ขี
เจมแต่ถ้าเต้ไม่ได้เป็นก็ต้องเป็นคุณฟุกแต่เจมบอกว่าคุณฟุกไม่ได้เป็น
เอาเหรอ
ไม่ใช่ผม
พยายามจะโบยเต้เพื่อที่ให้ฆาตกรตัวจริงแบบ โบยเต้ซ้ำอีกทีหนึ่งใช่ไหมเจม
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่พวกเราไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยหรือว่าพวกเราแกล้งมันผมงง
เมื่อกี้ผมอ่ะเมื่อกี้แท็บผมคือผมมองผมระบุไปที่ตัว F แต่คือพอผลโหวตออกจริงๆอ่ะ F กับมีโหวตแค่โหวตเดียวไม่มีแบบฆาตกรอีกสองคนมาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นผมว่า F นี่แหละ
มึงเอาสิทธิพิเศษในการสแกนมนุษย์คนอื่นมันไม่ได้
ได้ได้ไงก็เจมมีสแกน
ใช่แต่ว่าการที่มาบอก10 วิสุดท้ายเนี่ยมันไม่ถูกต้องซึ่งไอตอนที่มีศพ
คุณเอกอยู่ในเหตุการณ์2ครั้งติดนี่ผมเปิดใหม่หรือยังเนี่ย
โอ้มาโหวตผมไม่ได้ไม่ใช่ผม
จริงจากไอ้ศพแรกเลยด้วย
โอ้เอฟเอ้ยหูอื้อไปหมดแล้วมั้งอะ
มีพี่เอกกับพี่ฟุกเนี่ย
ตอนนั้นมีโปเต้ด้วย
เจม
ครับผม
ชัด
ละชัดจริงผมว่ามันชัดมากแล้วตอนเนี้ย
ชัดอะไรใครชัดอะไรกันเนี่ย
ชัดแต่กูโหวตละ
โหวตละผมโหวตแล้ว
โหวตตาม sense แล้วกันนะโหวต
ตาม sense โหวตตาม sense
หลับตากดกันไป
ได้
นั่นไง
โอเคโหวตตาม sense ขอบคุณครับ
มันกระจายกันอย่างนี้ได้ยังไง
มีใครกดมาคุยกันต่อไหมที่คุยไม่จบเลย
กดคุยมาละไอ้เบนซ์โหวตกูอีกปะ
เอ้ยถามจริง โอ้ยแล้วทำไมอยู่ๆพวกเราขอโทษนะพวกเราขนาดนี้วะ ไม่เข้าใจคือไม่ได้เล่นด้วยกันไม่กี่วันแล้วต้องแล้ว
เยี่ยมไปเลยทุกคน
มีแต่คนหลอน
มัน
บอกแล้วว่ามันชัดมากใช่ไหม
ใช่
ชัดแล้ว
เดี๋ยวพี่ฟุ๊กไม่ต้องมา
ไม่แล้วพี่เอกเป็นไรพี่ผมงงว่ะแล้วผมก็เห็นตาเอกอยู่กับน้องพีคนสุดท้าย
ใช่
เกมมันไม่ใช้
สงสัยผม
เกมให้เป็นประโยชน์
ผมขอโทษ
ไม่
ก็เลยไม่พูดเยอะ
กูไม่ได้ระบุว่ามึงเป็นแต่กูแค่ไม่ได้พูด
แล้วกูก็ตายเพื่อน
กล้ามาแล้ว
กล้ามาเร็วไอ้ยานลำนี้
กล้ามาเร็วกล้า
โคตรเมากัน
ฮะ
โอ้โหปาดทีเล่นเลือดเป็นเม็ด
เชี่ยมาถึงก็ได้เป็นเลยพี่ขอร้องละ
แล้วกล้าไปกับใครกล้าบอกก่อนกล้าไปกับใคร
เป็นกับพี่แดนนี่
โอเคไง
มีด้วยเหรอ
ชมพูแดง ต่อสายไฟงานถลัดของเรา เรามันช่างไฟเก่าอยู่แล้ว
พี่เอกโอ้โหพี่เอกเมื่อกี้พี่เอกคือจัวเลยพี่เอกคือจัวพี่
กูฆ่าไม่ทันกูขอโทษ
ไม่พี่ผมว่าพี่เอกพี่
กูฆ่าไม่ทัน
จริง
ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้ผมยิงจรวดอยู่ใครมันปาดพี่เต้อัดผมยิงไม่ทันพี่เลือดมันกระเด็นอัดจอผมอะก่อน
ไม่ใช่พี่เบสเพราะพี่เบสอยู่เลย
อ้าวเหรอ
ใช่เราพิสูจน์ยากันอยู่ใช่ไหม
อ้าวแล้วพี่เอกแล้ว
เป็นป้อน
ผมไม่รู้คือผมจะบอกว่าผมมากินคะน้าหมูกรอบมาอร่อยมากแค่นั้นเองผมแค่ผมทานเอง ใช่
คือที่เรียกพี่เอกนี่คือแค่จะบอกพี่เอกว่ากินคะน้าหมูกรอบมาใช่ไหม
ครับแล้วอร่อย
รู้เรื่อง
ใส่จุ้งด้วยใส่จุ้ง
งั้น
คอมพานีคูคอมพานี
แล้วพี่เอกไปโวยวายกล้าทำไมเนี่ย
นั่นดิ
แล้วทำไมตาเอกร้อนตัวแบบปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่เอกใส่กล้าสุดเลย
ใส่อะไร
น้องเกิดสำลักคณะแล้วเนี่ย
พี่ผมอยู่จริงแต่ผมยิงจรวด
ใครใส่ใครกันแน่วะเนี่ย
พี่ปี
คุณเอกหาตัวช่วยมั่วไปหมดเลยเมื่อกี้
ลุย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 
เออใช่
ไม่
แล้วกูโดนอะไรเนี่ย
ผมว่าน้อง
การโดนเบรกออกได้เฉย
พี่เอกเราไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมน้องพีไม่ให้กำลังใจพี่เอก
พี่เอกพี่สุดยอดเดี๋ยวผมจัดการให้
เหลืองชมพูน้ำเงินแดง ช่างไฟในตำนาน งานตัดงานต่อปะติดขอให้บอก เอาละ ต้องบอกเลยว่างานนี้ยังมีอีกเยอะแยะในยานลำนี้
กายดูดหลุมกับ
พี่ตาย
ผมดูดกันอยู่สองคน
ดูกันอยู่สองคนเหรอพี่
กายดูดกับก้าแล้วเมื่อกี้โอเค
พี่เจมส์
ผมกับพี่เบสอะไม่เป็น
พี่รู้ได้ไงอะทำไมพี่ถึงบอกพี่
เฮ้ยอันนี้พี่เอกตาย
ก็เพราะเรายืนผสมยากันอยู่ในห้องพยาบาล
เอาผมไม่กันมันเลยเฟสแรกอะ
เฮ้ยแต่กล้ากินข้าวเราก็น่าจะกินข้าวได้ด้วย
เฟสแรกพี่ฟุกอยู่ไหนอะ
เฟสแรกพี่เดินสวนกับตาเอกที่ห้องแอดมินครับพี่กำลังจะเดินขึ้นไป
พี่ฟุกแค่พี่เอก
ที่ตาเอกเรียกพี่ไงว่าเฮ้ย จานฟุกนู่นนี่นั่นบอกโอ้จริงพี่บอกจริงจริงจริงตาเอกเราเดินสวนกันจริง
แต่ผมกับก้าคนดีแบบ 700%
ใช่
ไม่มากกว่า700พี่ดูแบบเรียบเลย
และเลิกคิดว่าผมเป็นคนฆ่าพี่เต้เพราะผมไม่ได้อยู่กับพี่เต้สองคนมันมีคนนึงแต่ใครไม่รู้
ไม่มันต้อง
พี่บีนั่นแหละ
ทำไมน้องพี
ผม
เวลาน้องพีเป็นน้องพี
แปลกๆว่ะ
ใช่ไหม
ผมว่าโหวตออกก่อนดีไหม
อยู่กับพี่
ขอถามคำนึงดิ
ครับ
คณะหมูกรอบเกี่ยว ไว้
ไม่ได้ตีมกันเหรอ
ตอนนั้น
ไม่อย่ามาดูพี่แพทผมสแกนกับพี่กาย
จริงจริงจริงกล้า
เพราะว่าคณะที่กล้ากินทำให้พี่เอกตายอ่ะ
อุ้ยพี่แพทผมโหวตพี่แพทเลยทำไมพี่แพทจะคนแบบ crewmate ออก
โอ้โหแพทใส่ทั้งมันนี่
เอ้ยแพทข้าง
พี่ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ฟัง
เพิ่งจะมานึกออกเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
impostor กำลัง
น้องพีเป็นหรือเปล่าอเละอเละอเละ
ผมเป็นคน cheer up
น้องพีเป็นอเละอเละอเละไหม
ใครไม่โหวตเลย
กายพี่บอกให้หลังจาก phase เนี่ยเราต้องหลบเลย
หลบใคร
น้องพีเนี่ยน่าจะล่าเราสักคนอ่ะชัวร์
พี่หนูตายเพราะคณะเหมือนพี่
ผมจะไปกับก้าผมจะไปกับก้า
ไปด้วยพี่ไปด้วย
น่าจะมีสแกนหรือเปล่าวะ
พี่เจมันอันตราย
เชี่ยผมไม่มีสแกน เจมันอันตรายเหรอ ก้าน้องพีเหรอเอฟเหรอเอฟถามผมถามทำไมอ่ะ โอ้โหเสียวว่ะ เมื่อกี้มีสองคน เหลืองชมพูน้ำเงินแดง เฮ้ยติดตัดคอม
โอ้โหผมบอกแล้วว่าพี่พีผมบอกแล้วไง โอ้โหเอ้าพี่เจมส์ก็เห็นเหรอพี่
เห็นดิพี่ก็เดินมาข้างก้าเมื่อกี้
แสดงว่า
ก้าเดินมาจากซ้ายห้องน้ำมันใช่ไหมพี่เดินมาจากห้องแอดมิน
โอ้โหพี่กาย
พี่บอเต้เอาศพยัดผมอีกแล้วพี่ผมโดนศพยัดอีกแล้ว
เดี๋ยวที่กูอยู่กับผีหมดเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยว ใช่เหรอพี่
หรือเปล่าหรือเอฟหรือเปล่า
คือแพทตี้
เฮ้ยแต่เอกไม่ได้เป็นแล้วใครเป็นอ่ะ
ศพมายัดผมยืนงงเลย
ไม่
เอ้าแล้วพี่เอกเหรอพี่
แพท
ยิ้มไม่พูดอ่ะ
แพทกับไอ้นี่
กูฆ่า
พี่เอกบริสุทธิ์กล้าที่บอกแล้ว
ไม่ใช่แพทกูฆ่าเองกูเป็นคนฆ่านะ
เอาแล้วเอา
หมูกรอบอีกแล้ว
เข้าโหมดเข้าโหมด
ครั้งก่อนกูก็โดนทั้งข่าว
กูเป็นคนฆ่ากูเป็นคนฆ่า
หนูไม่น่ากินคะน้าหมูกรอบเลยว่ะ